สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอำไพศรีเริงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดตาก ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธาน คณะกรรมการค่าจ้างซึ่งเป็นคณะกรรมการไตรภาคีในภารกิจของกระทรวงแรงงาน มีแนวคิดในการกำหนดอัตราค่าจ้างรายชั่วโมง นอกเหนือจากที่กำหนดอัตราค่าจ้างเป็นรายวันอยู่แล้ว เพื่อรองรับรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนแปลงเป็นความปกติใหม่ หรือ New Normal เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับการจ้างงานและการทำงาน และการส่งเสริมและคุ้มครองการทำงานในลักษณะไม่เต็มเวลา ในการนี้จึงต้องศึกษาข้อมูล ข้อเท็จจริง เกี่ยวกับสภาพการจ้างในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น รวมทั้งความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องจากทุกภาคส่วนต่อไป วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอำไพศรีเริงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางขับเคลื่อนตามมาตรการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในสถานประกอบกิจการขนส่งสินค้าหรือพัสดุภัณฑ์ พื้นที่จังหวัดตาก โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธาน เพื่อให้สถานประกอบกิจการและผู้ที่เกี่ยวข้องมีความรู้ความเข้าใจในกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง และได้มีส่วนร่วมในการสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงและส่งยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช ศาลากลางจังหวัดตาก
โดยได้ชี้แจงแนวทางการป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบกิจการให้กับผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบ หลังจากนั้นได้มอบหมายให้ นางสาวอัญชลี ปิ่นประดับ นำคณะเข้าตรวจสถานประกอบกิจการประเภทขนส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์ในจังหวัดตาก จำนวน สอง แห่ง เพื่อป้องปรามไม่ให้มีผู้กระทำผิดใช้ช่องทางการขนส่งสินค้าเป็นช่องทางจำหน่ายยาเสพติด
วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ร่วมกับ สอปสจังหวัดตาก และ ปปสภาค หก เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการ เพื่อรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการจำนวน ห้า แห่ง ดังนี้ หนึ่ง บริษัทเมืองหลวงทรานสปอร์ต จำกัด สอง บริษัทต้นน่านทรานเทค จำกัด สาม บริษัท ที เอ็น อาร์ เอ็ม จำกัด สี่ บริษัท เอส เค อินเตอร์ฟู้ด จำกัด ส่วนโรงงาน และ ห้า บริษัท เอส เค อินเตอร์ฟู้ด จำกัด หน้าร้านสาขาอำเภอเมืองตาก โดยสุ่มตรวจสารเสพติดในปัสสาวะลูกจ้าง รวม เก้าสิบ คน ผลการตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสมชัย กิจเจริญรุ่งโรจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมจัดทำแผนส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ของจังหวัดตาก ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม จังหวัดตาก ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช ศาลากลางจังหวัดตาก
วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายไพโรจน์ โชติกเสถียร ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน เข้าตรวจติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานของหน่วยงาน ตามแผนการตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบที่ สาม ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก ทั้งนี้ คณะผู้ตรวจได้เข้าเยี่ยมชมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตาก และกลุ่มประดิษฐ์ดอกไม้จากกระดาษ ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและผู้พิการ บ้านวังหม้อ ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก
นางสาวรัชกร พนมวรรณ นิติกรชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ เจรจาไกล่เกลี่ยหาข้อยุติกรณีลูกจ้าง บริษัทคอร์ติน่าอีเกิล จำกัด สำนักงานสาขาตั้งอยู่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ประกอบกิจการตัดเย็บเสื้อผ้า นัดชุมนุมกันหน้าประตูทางเข้าโรงงาน โดยอ้างว่าจะเข้าทำงานตามปกติ เนื่องจากไม่ทราบว่านายจ้างขอหยุดกิจการชั่วคราว ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ได้ประสานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานในเขตพื้นที่จังหวัดตาก ร่วมชี้แจงสิทธิหน้าที่ตามกฎหมาย โดยผลการเจรจาระหว่างตัวแทนลูกจ้างและตัวแทนนายจ้าง โดยตัวแทนลูกจ้างประสงค์ให้นายจ้างช่วยเหลือเยียวยาลูกจ้างต่างด้าวตามมาตรา หกสิบสี่ เนื่องจากลูกจ้างกลุ่มดังกล่าวไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาตามมาตรา เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่ง ของสำนักงานประกันสังคม
โดยให้นายจ้างจ่ายเงินช่วยเหลือลูกจ้างระหว่างที่นายจ้างหยุดกิจการชั่วคราว ซึ่งตัวแทนนายจ้างรับว่าจะนำไปหารือกับผู้บริหารเพื่อหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือลูกจ้างต่อไป
ท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ข่าวสารด้านแรงงานในรอบสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ผ่านช่องทาง YouTube DLPW TAK News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญรอบสัปดาห์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ